โอ้ พี่น้อง บ่ต้องอีหยังมากมายดอกนะฮะ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องนะฮะ มาเฮ็ดคั่วหนูนะฮะ ที่สำคัญ นี่ บ้านพี่น้องฮ้องหยัง บ้านผมฮ้องผักขี้ขมครับผม ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยครับผม เฮ็ดกินง่ายๆ นะฮะ สำหรับ Peejaa เองนะฮะ ก็สิมักเอาน้ำมันมากอก่อนนะฮะ เพื่อหยังวะติ เพื่อเฮาสิคั่วเครื่องเนี่ยนะฮะ ให้มันแตก ให้มันแตกครับผม เครื่องเฮาก็ง่ายๆ ครับผมนะฮะ ตะไคร้ พริก หอมแดงครับผม แค่นี้แหละ เฮาสิเอาวัตถุดิบหลักเฮานะฮะ ลงไปคั่วครับผม นี่ อุ้ย เบิ่งครับผม หนูนาสดๆ นะฮะ เอาใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยครับผม เอา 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 เฮาสิคั่วให้มันแบบเกือบสุกอะนะ เฮาสิคั่วไปเรื่อยๆ ครับผม นะ หลังจากที่เฮาคั่วมาสักระยะหนึ่งครับผมนะฮะ หนูมันก็ยังบ่สุกเท่าดอก แต่ว่ามันเซ็ตตัวครับผมนะ สิเป็นลักษณะจั่งซี้นะฮะ เดี๋ยวเฮาสิมาปรุงครับผมนะฮะ เดี๋ยวเฮาสิมาปรุงก่อน เอาปลาแดกนะฮะ เป็นปลาแดกดิบเด้อพี่น้อง อย่าไปเอาปลาแดกต้มครับผม ใส่ลงไปจักทัพพีหนึ่งครับผม ตอนบ่ต้องเอาใส่เด้อ ทัพพีหนึ่ง แป้งนัวครับผม กะใส่เอา แล้วกะหว่างหั้นเฮาใส่อันนี้ไปทัพพีหนึ่งนะ เกลือใส่ประมาณนี้นะฮะ ใส่ลงไปครับผม ต่อไปกะเอาน้ำลงไปนะฮะ เฮาสิเติมน้ำนะฮะ ประมาณให้มันท่วมหนู ประมาณนี้ เดี๋ยวเฮาสิต้มนะฮะ จนกว่าหนูมันจะสุกพี่น้องนะฮะ นะ พี่น้องนะฮะ หลังจากที่เฮาต้มมาสักระยะหนึ่งครับผมนะ ตอนนี้หนูเฮาก็ค่อนข้างที่จะสุกประมาณ 90% นะฮะ เฮาสิบ่ให้มันสุกหลาย มันบ่แซ่บ เฮาสิเอาส่ำนี้ละ <laughs> มา เดี๋ยวเฮาสิมาใส่ เฮาบ่มีข้าวเบียร์เนาะ เดี๋ยวเฮาสิใส่ข้าวคั่วครับผมแทนนะฮะ ข้าวคั่วใส่ลงไปจัก 2 ช้อน ข้าวคั่วใส่ลงไปปุ๊บนะ น้ำมันก็สิเริ่มเป็นยางนะฮะ เป็นยาง เป็นยืดๆ แล้วนะ ที่สำคัญนะฮะ เดี๋ยวเฮาสิเอาน้ำปลานะฮะ ปาดเดียวครับผม ปาดเดียว แกงอ่อมนี่ใส่น้ำปลาเพราะมันจะหอม ทีเด็ดอยู่หม่องนี้ครับผม เอาใบผักขี้หูดลงก่อน ใบผักขี้หูดลงไป อ๋อ ลืมพี่น้องเอ้ย แล้วซาดเลยแล้วบัดเนี่ย <laughs> โอ้ย มาเสี่ยงอยู่นี่เนาะ อ้าว ใส่ลงไปครับผม นะ ผักขี้ขม หรือสะเดาดินนี่แหละ อ่ะ ใส่ลงไป อ่ะ บ่ต้องอีหยังมากมายดอก เหยาะเหยาะเหยาะคือเก่า เดี๋ยวพี่น้องสิว่า อันพี่จ่าเป็นหยังคือเอาถิ่มตอนมันนึงเนี่ยเป็นตาแซ่บ มันเอามาใส่นี่บ่ได้แล้วครับผม <laughs> มันสิสุกบ่ท่อกันนะฮะ ต้องเอาทิ้งเลยครับผม นะ เพราะว่าพวกนี้มันสุกแล้ว เอา นี่แหละครับผม นะ คั่วหนูนะฮะ สูตรบ้านๆ ใส่สะเดาดินหอมๆ ไปพี่น้อง อย่าเฮ็ดให้มันสุกสะเดาดินนะนะ ให้มันสุกแบบพอดีพอดีนะ มันค่อยสิแซ่บนะ อย่าเฮ็ดให้มันเปื่อยครับผม ไป ไปขึ้นถาดขึ้นจานนำกันแซ่บๆ บ่ต้องอีหยังมากมายดอกครับผมนี่ โอ้โห พี่น้องมาครับผม เรียบร้อย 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 โอ้ คั่วหนูสะเดาดินครับผม โอ้ บ่ต้องอีหยังมากมายดอก เอา แนวแซ่บมันอยู่หม่องนี้ล่ะ มาพี่น้อง มา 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 กินข้าวน้ำซ้ำปลานำกันแซ่บๆ เบิ่งดู ของดีมันมีหน่อย <laughs> ของดีมันมีหน่อยครับผม จับหางฮูด หนูกำลังเป็นบ่าว โอ้ สูตรนี้ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดได้หนูนามาลองเฮ็ดเบิ่ง มันแตกหยาบๆ อยู่ โอ้ หอม ทั้งหอมทั้งมันพี่น้องเอ้ย อย่างแซ่บ พี่น้อง มึงดังมัน มึงดังมัน <laughs> บ่ต้องอิหยังมากมายนะครับผม